ขวาครับเริ่มนะครับในรุ่นของ hardcore ครับ เป็นคิวของหมายเลข 81 ครับเฉลิมพันธ์พรหมสุขครับกับ อภิชาติแบบสวัสดิ์ครับทรัพย์สยามอะไหล่ยนต์ อุหนูไป NPV จบ 3SS ไปครับเฉลิมพันธ์นี่มีคะแนนรวมมาที่ลำดับที่ 12 ครับ มาดู S นี้ครับว่าจะไปคะแนนขึ้นมาได้หรือเปล่าครับใน SS ที่ 4โอ้โหเปิดโค้งมาครับสวยจริงครับเริ่มเป็นคาราเมลแล้วครับตรงนั้นครับโอ้ยเริ่มเป็นคาราเมลแล้วตรงนั้นมาดูจุดตายหนึ่งจุดครับจะดักซับสยามอยู่หรือเปล่า คอยโดดอาส่งเนก่อนครับส่งแขกก่อนครับ จังหวะนี้ จอดลงไปปิดรถ ตะแคง ยังไงครับอยู่เลยครับอยู่เลยครับอยู่ตรงนั้นเลยครับยังครับแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนครับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ไม่ไปแล้วครับ หลังๆเครียดครับในรุ่นของ hardcore ครับ เนื่องจากคันแรกๆนี่ปั่นไว้เป็นร่องค่อนข้างลึกครับ ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่รถสูงประมาณเกือบเมตรกว่าครับเกือบ2 เมตรนี่ จมไปมิดครึ่งกระบะครับ นี่ถ้าเรียกได้ว่า co-driver นั่งอยู่ในรถนี่โหติดน้ำอ่ะ โหติดน้ำเลยครับ แต่นี่ออกแบบสนามโดยนักเจี๊ยบครับรู้แล้วครับว่านักแข่งจะต้องเอียงครับเลือกเอียงฝั่งคนขับครับ โอ้ไวครับ ถือว่าวินอยู่ครับสำหรับเฉลิมพันธ์พรหมสุขครับซับสยามครับ โอ้เลือก2ดอกครับวิน2ทีครับ เดี๋ยวครับพอปั่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทรายมันลงไปกองแน่นอีกเหมือนเดิมแน่นอนครับ ไปอีกได้แน่นอนครับ เอาแน่นอนเอาแม่ไม่ได้จริงครับ
สนามแบบนี้นะครับ วินสักสองคันสามคันพอคันที่สี่คือเหมือนทำหน้าพักดินอ่ะมันเต็มไง
เรียบ
คันที่อันนั้นไปได้ต่อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอใครไปติดวินสักคันหนึ่งข้างหลังตามอีก มันจะเป็นอย่างนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ดูกับจังหวะใครครับนี่แหละคือ
ขึ้นมาแล้วครับสำหรับซับสยาม
สนุกมันมีถีบกันขึ้นถีบกันลงครับแต่ละ S นะครับ ทั้งที่ S เดียวกันบางคันวินบางคันไม่วินบางคันวินบางคันไม่วินเนี่ยมาสลับกันอยู่
10 เมตรสุดท้ายครับสำหรับซับสยามก่อนจะไหลเข้าไปกดเวลา
ครับ มาแล้วเข้าจุดสตาร์ทแล้วครับ เอาจุดกดเวลาครับ
แล้ว คันต่อไปครับในรุ่นของ hardcore ครับ
มันกว้างเกินบนสตริงนี่
นะเดี๋ยวน้าถามผมดีกว่าผมรู้จักวงอานัทไหม
ให้มันแคบหน่อย โอ้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโต้งเพื่อนกันครับ 4x4 ครับ
เพื่อนกันครับไปแล้วครับ
คะแนนสะสมเมื่อจบ3 S นี่ยังอยู่ในลำดับที่10ครับ ยังติด top 10อยู่ครับดีวันดีคืนจริงครับสำหรับพี่โต้งครับ มีโอกาสนี่สนามราชบุรีนี่ผมขอไปเยือนยันถิ่นหน่อยได้ไหมครับเห็นเขาว่าเตรียมน้ำมะพร้าวไว้ให้พี่กับผมแล้วนะ
เอาไว้ล้างหน้า
เอาไว้ล้างหน้าครับพี่
ผมไม่ชอบครับพี่ ผมยังไม่อยากใช้ฮะ ผมยังอีก40
อ๋อ
ปีถึงจะใช้
เดี๋ยวค่อยใช้
ครับ
ดูครับดูว่าเขาจะโผล่มาจากป่าได้หรือเปล่าครับ สำหรับต้องเพื่อนกัน4x4ครับ
อะไร80เบอร์88แข่งหรือยัง พี่
88 88วิ่งไปยังครับ88น่าจะวิ่งยังครับ
ยัง
ยังครับอีกประมาณ 4-5 คันครับ88ครับสายผู้เลยครับเดี๋ยวจะวิ่ง
ทีมจากสุราษฎร์ธานี
S ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น
S ที่4
รุ่นเที่ยวป่าแล้วก็รุ่น hardcore ครับวิ่งใน SS ที่4ครับ
S ที่3ที่4
S ที่
S ที่4
ใช่ครับ S ที่4แล้ว5กับ6ครับเราจะพาแก๊งนี้ครับไปตกเนินโคนครับ
ไม่ วันนี้ S ที่3เมื่อวานวิ่งไป1 S คือ S ที่4
S เนี่ยครับ S 4ครับถูกครับ
ถูกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าของวันนี้
เป็น S 3ครับ
ครับ เดี๋ยวเหลืออีก2 S นะครับสำหรับวันนี้
จีแข่งไปยังครับคุณทองบุญทองครับยัง
ยังครับ ตัวเด็ดๆอยู่ข้างหลังทั้งนั้นเลยครับ
หลังทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
พี่โอเพื่อนกันเอ่ยพี่จีมหาชัยเอ่ยหนุ่ยเอ็นบีเอ่ยนี่ครับสอสมุย
ตอนนี้เพื่อนกันหายไปไหน หายไปในป่าเงียบอยู่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทีมงานเพื่อนกันครับส่งดูแลหน่อยครับ หายไปในป่าแล้วครับ ก็บอกแล้วให้เอาเข็มทิศเข้าไปด้วยเวลาหลงป่าก็ดูเข็มทิศ
คือโผล่มาแล้ว
มาถ่ายทำครับ
ไม่รู้ไปจอดคุยอะไรกันวางแผนไปจอดวางแผนกันอยู่
น่าจะเจอของป่าครับหากินอยู่ครับตอนต้องครับ
ไปคุณ มาแล้วครับ
นี่กาดนี่แกชวนเราเข้าป่าอยู่นะเพื่อนกัน4x4ครับ
ใช่ อ๋อ เอา
อ้าวยังไงร้องก่อนร้องก่อนยังไง
ลองไหมลองไหม
ร้องก่อนต้องร้องครับ
เอาลองนะ ไม่ได้คุยกันเมื่อกี้จอดในป่าไม่ได้คุยกันมาว่าจะ
ไม่ร้องไม่รู้ครับ เราไม่รู้ครับเปิดหน้าซ้าย
นี่ครับเปิดไปแล้วครับ
ได้พลิกรถสวยครับ
ไปแล้วโอ้โหไม่ไปครับ ไปไหน
โคเดเวอร์ไปลาก
ไปลาก
ไปครับโคเดเวอร์ละไปลากวินเลยครับ
ว่าลึกๆนะฮะ
ใช่ครับ
ลงซ้ายที่แรกได้ยังไม่เอียงขนาดนี้เนาะ
รถไม่ไปครับโคเดเวอร์ไปครับไปลากวินเดี๋ยวนี้ครับ ยังอีก
เอาแล้วฮะ
ยังยืนมองอีกไป
ทีมหลังๆต้องวางแผนกันใหม่ครับทีม
แล้ว
หัววินตรงกลางไม่วินครับตรงท้ายเริ่มวินนะครับ
หัวผ่านหมดครับอย่างนี้เนี่ยหัวตารางนี่ยืดคะแนนออกไปอีกครับเอาแล้วครับ
โอ้ครับ
เกมกลางๆตารางนี่หนุกครับ จะตามก็ตามไม่ทันครับต้องรอหัวพัดอย่างเดียวครับพี่พล
ยังครับ บาสยังเหลืออีกครึ่งของครึ่งการแข่งขันนะครับยังมีโอกาสถีบกันขึ้นมาได้ครับ
ถูกต้อง รายการขนอมออฟโรดนี่เราทำการ ทั้งหมดนะครับ8 SS ครับทุกรุ่น
ครับ
และที่วิ่งกันอยู่นี้คือครึ่งทางครับ SS ที่4ครับ
ครับ
ผู้ชมนี่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ครับ
โอ้โหแดดร้อนมาก
ถ้ายืนในร่มแล้วมองไม่ชัดนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับกดเชิญเลยครับ MT เจริญยนต์ครับ
ครับเราตอนนี้เราทำการไลฟ์กัน2รุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยว ถ้าจะได้ชม Super Open นะครับที่รถแมคโครกำลังวิทน้ำอยู่ครับเพราะว่า โทรบอกว่าสงสาร ดินมันร้อนก็เลยเอาน้ำไปใส่ให้อีกให้มันจะได้
ขึ้นมาแล้วครับสำหรับโต้เพื่อนกันครับนี่ครับในจอครับดูในจอครับพี่
เย็นๆเลย ครับ ขึ้นมาแล้ว
อีก50เมตรสุดท้ายครับ
เข้าป่าไปแล้วครับ
พี่โต้งจะกดเวลาหยุดครับสำหรับเพื่อนกัน 4x4 จะรักษา
โผล่ออกจากป่ามาแล้วครับ
1 ใน 10หัวตารางได้หรือเปล่าครับสำหรับโต้งเพื่อนกัน
ยังมีโอกาสทุกๆทีมนะครับยังมีโอกาส
ยังมีครับพี่โต้งสู้ๆครับขนมไม่หมูใช่ครับขนมไม่ขนมไม่ใช่ขนมครับอย่าคิดมาเคี้ยวกันง่ายๆครับนี่
ครับ ได้แพงเพราะพี่เจี๊ยบเตี่ยวพี่เจี๊ยบช่วยอีกครึ่ง
นะ
พี่เจี๊ยบบอกเจอเดี๋ยวแบ่งให้มึงมึง
นะ
น้านั่งสบายในห้องแอร์อย่างเดียวเลย
ผมว่าน้ามึงข้ามมาช่วยผมหน่อยดีกว่านะ <laughs> ผัดกัน
นะข้ามสลับมั้งนี่เดี๋ยวจะให้ไปดูสนามไม่ใช่เหรอ
FC เขาพิมพ์มาอยากได้เสียงนะเจี๊ยบ
โหไม่ต้องกู้แล้วเนี่ย
เสียงขาดหายครับสัญญาณไม่ชัดครับยังไงเช็คสัญญาณด้วยครับ
ขอไม้สองตัวมันตีกันครับ
FC พิมพ์มาครับอรวรรณบุญกิจบอกว่าสัญญาณไม่ชัดเลยครับสัญญาณไม่ชัดค่ะเสียงขาดหาย เวียนหัวแทนเลยครับใช่ครับ ขอพาราสัก2 เมตรครับตอนนี้ หรือไม่ก็น้ำ <laughs> ยงยศการช่างวิ่งไปยังครับหมายเลขอะไรครับยงยศการช่างไม่แน่ใจครับ ตอน ท่านผู้ ชม ของ หมายเลข8ครับ
ซุปเปอร์จบแล้วเหรอครับ มันดึงแมคโครโยกเลยครับ เดี๋ยวเชือกฟางกับซุปเปอร์ครับไปรออยู่ที่รางคู่ครับยังไม่ต้องปล่อยนะครับ ในรุ่นของ hardcore ครับ ผ่านไปทั้งหมด 12 คันแล้วยังเหลือทำการแข่งขันอีกทั้งหมด 10 คันครับ อย่าไปไหนครับ พอครับ
เต็งยังอยู่เลยครับสำหรับโอเพื่อนกันครับ 4x4 ครับ นี่ครับจีมหาชัยก็ยังอยู่ครับ โตก็ยังอยู่ครับ สอง โอ้โห ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยครับที่อยู่ คืนนี้ครับ คอนเสิร์ตใหญ่ครับวงร้อยเกาะครับกับวงอานัทครับ FC นะครับเตรียมรอเลยครับ อานัทนี่ดังมากครับ แต่ช่วยบอกผมหน่อยมันดังเพลงอะไรครับ อ๋อสารกยา ผมรู้จักแต่อาบังครับ <laughs> กลับไปแล้วครับ50 เมตรสุดท้ายครับสำหรับหมายเลข88ครับชนาทิพย์ครับจากสหายผู้เล แดดเริ่มไล่ทีมไลฟ์สดแล้วครับตอนนี้ ลมมันเริ่มไปหน้าครับ หมายเลข55ครับ ยังครับยังไม่ออกจากป่านะครับสำหรับหมายเลข55 ออกมาแล้วครับหมายเลข55คะแนนรวมสะสมอยู่ในลำดับที่5ครับถือว่าอยู่หนึ่งในไฟล์ รักษา เอสครับ มาดูจุดตายครับน้ำยาจุดนี้ ยังไงครับ วิ่งจับ จะไม่ครับเอาไปครับจะไม่วิ่ง ไปเฉยครับเฉยครับไปเฉยเลย นิดเดียวครับ จับไปมันจมครับแล้ว โอ้ยนี่ตกขึ้นหัวอันดับดีขึ้นแน่ครับ โอ้ทำได้เร็วมากครับสำหรับหมายเลข55ยังครับเบรกรถครับขึ้นรถต้องคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะเคลื่อนรถออกไปได้ เร็วครับถือว่าเร็วครับ จะรักษาตำแหน่งคะแนนรวมในลำดับที่5ได้หรือเปล่าครับ ตากล้องผมครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพจริงครับ โอ้แม่งจบทหารพรานชัวร์ครับ ว่าจบทหารพรานชัวร์
เปลี่ยนกล้องไปสลับกล้องไปที่อื่นก่อนได้ไหมขอเปลี่ยนทางก่อน
นาวิกเก่าชัวร์ โอ้แกโคตรซุ่มอ่ะแกโคตรซุ่มอ่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับ ทีมใหญ่ครับทีมนี้ครับจากราชบุรี ออกไปแล้วครับ จะไล่เวลาขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ เอ็ดเมื่อกี้ท่าทางจะ พลาดไปครับ โอ้เร็วครับจังหวะนี้เร็วครับ ขี่ได้ร้อยว่าร้อยว่าคนใต้เขาบอกร้อยว่า ร้อยว่า ต้นแหล่งใต้ได้ไหม แล้วแหล่งใสเราต้นนี้อายา รอยว่า อ๋อใช่ พี่คนเดียวนะผมไม่ได้แล้วพี่ <laughs> ระยองพี่ ระยองทั้ง มาแล้วครับ โอ้ยเซเซเซดิฟดิฟดิฟมาเลยครับ เดี๋ยวมาดู ผมอยากเห็นเพื่อนกันในหลุมนี้ครับแกไม่วินครับสโลแกนเพื่อนกันครับ ดูครับแกดันครับดูพี่โอครับดูพี่โอครับ ไม่หลุดครับค่อยๆครับ แหมเดี๋ยวภาคเดี๋ยวจะหาว่าแนะนำครับ เดี๋ยวจะภาคหาว่าแนะนำครับให้เขาวินไปครับนั่นแหละครับ <laughs> ดีแล้วครับ
ดินทรายนี่ยิ่งดินเนบัส
โอ้ถ้าปั่นแรงนี่คือฝังตัวเองครับ เหมือนเอาตัวเองลงไปอยู่ในหลุมแล้วขุดจอบอ่ะเอาฝังตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้ามันไปถ้า ครับ แต่ถ้ามันไปได้มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่ถ้ามันหยุดมันไม่ไหวนี่คือไปปั่นปุ๊บเรียบร้อยเลยลงแล้ว
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
เก่าเลย
จมครับ
ถ้าเป็นผมนะผมใส่ทุ่นไว้ข้างล่างข้างหลังไอ้ใต้ท้องอ่ะพอลงน้ำปุ๊บล้อมจะลอย ไม่ผิดถ้าใส่ทุ่นไว้พอลงน้ำปุ๊บล้อจะลอยแล้วก็ลอยไป เนาะแล้วก็ตีน้ำเอาล้อตีน้ำไปเรื่อย
เอางั้นอ่ะพี่แข่งเรือเถอะ ถ้าอย่างนั้นพี่แข่งเรือเถอะ เร็วครับ ถือว่าเร็วครับ จะรักษาอันดับ4ได้หรือเปล่าครับ
โอ้พี่โบ้สั่งหน้าดูเลยพี่โบ้เรา โอ้โห
โอ้โห ขับโหดเหมือนโกรธใครมาครับ สำหรับเพื่อนกัน4x4ครับ เวลาดีครับยังต้องรักษาตำแหน่ง หัวตารางเพื่อที่จะคั่วแชมป์ไว้ให้ได้ครับ คะแนนรวมอยู่ในอันดับ4ครับตอนนี้50 เมตรสุดท้ายครับ ออกมาเรียบร้อยครับกดเวลาครับ จะรักษาตำแหน่งอันดับ4ไว้ได้หรือเปล่าครับ